สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม YUGIOH GX Tag Force สาม กันนะครับผมเนาะก็วันนี้ฮะเราจะมาเล่น deck deck หนึ่งนะฮะที่ต้องบอกว่าในเกมนี้รู้สึกว่าจะเป็น deck ที่แข็งแกร่งเกือบที่สุดแล้วนะเรียกว่าแข็งแกร่งเกือบที่สุดแล้วละกันนะฮะเพราะว่า deck นี้นี่จะเป็น deck ที่ต้องบอกว่าถ้าเล่นในโหมด story อะไรพวกนี้ deck นี้จะเป็น deck level เก้าเลยนะ เลเวลแปดเลเวลเก้าอ่ะเออประมาณนี้นะครับผมเนาะสำหรับ deck นี้เลยนะฮะใน deck ของเรียกว่าอย่างไรดีล่ะเป็นเหมือนเทพนะฮะเทพทุกธาตุแล้วกันนะฮะเออผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะก็จะเป็นเทพที่มีทั้งธาตุมืดธาตุแสงธาตุดินธาตุลมไฟน้ำอะไรพวกนี้นะฮะก็จะเป็น deck ทั้งหมดนะหกธาตุเจ็ดธาตุเลยน่าจะเป็นหกนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีแสงสองตัวนะจะมีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นในตัวไหนอะตัวแสงน่าจะเป็นตัวนี้มั้งนะอันนี้ดินนี่หว่านะเออตัวไหนวะตัวแสงนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะเออนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมา request อ่าเราค่อยมาพูดถึงกันนะครับผมเนาะก็ recipe deck ของเราฮะ deck นี้นะเป็น deck ของ partner นะฮะก็คือก่อนอื่นก่อนได้นะเออเผื่ออ่ามีน้องบางคนมาถามนะว่าเอ้ยเอา deck อะไรมาจากไหนอะไรประมาณนี้นะฮะก็คือนะก็คือเรากดตรงตัวสี่เหลี่ยมนะฮะเพื่อที่จะขึ้นเป็น deck edit เนี่ยแหละแล้วเราก็กดคำว่า deck นะ recipe menu เพื่อที่เราจะโหลดนะฮะ recipe deck นะครับผมเนาะซึ่งถ้าเราทำ quest หัวใจอะไรพวกเนี้ยมันก็จะขึ้นอ่ากดซับกดสี่เหลี่ยมไปนะมันจะขึ้นนี่เลยนะครับผมสำหรับนี่ creator re receipt นะฮะเหมือนประมาณแบบว่าเราสามารถเอา deck ของนะ partner พวกเนี้ยเราเอามาใช้ได้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ใครที่แบบว่าอยากได้ deck นะของ partner อะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถมาปล้นกันมาปล้นมายืมใช้ deck ไอ้พวกนี้กันได้นะครับผมเนาะซึ่งนี่ตัวนี้นี่เราก็น่าจะได้มานั่นแหละนะครับผมเนาะ Recipe Deck นะของดิซ่านะครับดิซ่าศูนย์หนึ่งนะก็จะมี Brain Control นะฮะลด life point แปดร้อยฮะเลือก monster ที่หงายหน้าหนึ่งตัวของคู่ต่อสู้นะเอามาใช้นะครับใน turn ของเราได้หนึ่ง turn นะฮะพอหมด turn ของเรานะก็ monster ตัวนั้นก็จะไปกลับหาสู่เจ้าของนะครับผมเนาะมี Cryos the Shadow Monarch ฮะก็น่าจะเป็นเทพโมนาดนั่นแหละเออน่าจะประมาณนี้นะฮะเมื่อการ์ดนี้ถูกบูชายันลงสนามนะครับ Remove Monster หนึ่งตัวนะฮะจากใน deck นะครับผมเนาะ Remove Monster หนึ่งตัวนะฮะ จาก field นะออกนอกเกมนะครับผมถ้า monster ตัวนั้นเป็นธาตุมืดด้วยนะฮะ จะลด life point ฝั่งตรงข้าม หนึ่งพัน นะครับผมเนาะจะมี ดี ดี Warrior ฮะ ถ้า monster ตัวนี้โจมตีคู่ต่อสู้ครับผมหลัง damage นะฮะ ก็ remove monster นะตัวนั้นแล้วก็ remove ตัวเราเองด้วยนะฮะ ก็เหมือนประมาณแบบว่าเอาออกนอกเกมทั้งคู่อะไรประมาณนี้นะฮะ Excellent Force ฮะ บูชายัญ monster ตัวนี้ฮะทำลาย monster หนึ่งตัวจะอ่าบน field ได้นะครับผมเนาะ Devil Sanctuary ฮะ ก็ Special Summon ฮะ Metal Fiend Metal Devil Token หนึ่งตัวนะครับผมเนาะตัวนี้จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมเนาะโทเค็นตัวนี้ครับจะอ่าเหมือนประมาณแบบว่าถ้าคู่ต่อสู้โจมตีใส่โทเค็นตัวนี้นะฮะโทเค็นตัวนั้นก็จะโดอ่าเรียกว่าทำความเสียหายนะฮะให้กับคู่ต่อสู้นะครับ แต่ถ้าอยู่ในอ่า main phase นะฮะก็คือกลับมาที่ turn เรานะฮะจะต้องลด life point หนึ่งพันนะครับ เพื่อที่ monster ตัวนี้ยังอยู่ต่อนะ ใส่มา สามตัวเลยทีเดียวเชียว เทอร์นาโดนะฮะการ์ดใบนี้ก็คือเอาเวทมนต์กับดักนะครับผมนะขึ้น ขึ้นมือคู่ต่อสู้แล้วของเรานะครับผมเนาะ Grandma the Rock Monarch ฮะ เมื่อการ์ดนี้ส่งลงสู่อ่าลงสนามแบบฟิวชั่นไอไม่ใช่สิ แบบบูชายัญนะครับผมทำลาย monster ที่คว่ำหน้าหนึ่งตัวนะครับผมใน field นะ จะฝั่งเราหรือฝั่งตรงข้ามก็ได้นะฮะ Heavy Storm ฮะทำลายเวทมนต์กับดักนะฮะทั้งสองฝั่ง แล้วก็มี Kulas the Light Monarch ฮะ monster ตัวนี้ถ้าลงมาแบบพิอ่าธรรมดาหรือพิเศษนะครับผมนะ จะสามารถทำลาย สอง ใบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเวทมนต์กับดักหรือ monster นะครับผมเนาะแล้วก็สามารถจั่วหนึ่งได้นะครับผมนะ ถ้าทำลายเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็การ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ใน turn ที่ลงมาแบบธรรมดาหรือ Special Summon นะครับ มาชูมาลอน การ์ดนี้ถ้า flip มาฮะลด life point ฝั่งตรงข้าม หนึ่งพัน นะ ถ้าโดนโจมตี flip มานะฮะ แล้วก็มี Metal Reflex Slam นะฮะ monster กับดักนะครับ ป้องกัน สามพัน นะ แล้วก็จะมี Morbius the Fro The Frost Monarch นะครับผมเนาะ ถ้าลงมาแบบบูชายัญลงมานะครับทำลาย สอง นะครับอ่าการ์ดเวทมนต์หรือกับดักนะครับสองใบนะจากใน field นะครับผมเนาะชุบชีวิตฮะ แล้วก็จะมี Morphing Jar Cyclone แล้วก็จะมีในส่วนของ Pot of Avarice ฮะ เลือก monster ห้า ตัวนะครับ จากในสุสานกลับเข้า deck และจั่ว สอง ฝังแบบลวกๆฮะลด แปดร้อย ครับ เลือก monster หนึ่งตัวจากในสุสานนะ อัญเชิญมาแบบพิเศษ แล้วก็จะมีไลซ่า the Storm Monarch นะครับผมเนาะการ์ดใบนี้ถ้าบูชายัญลงมาครับผมนะ เอาการ์ดหนึ่งใบนะครับ ไปไว้บน top deck นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Reactive Armor ฮะ เมื่อมี monster หนึ่งตัวโจมตีมาครับ จะทำลาย monster ตัวนั้นทันทีนะ คล้ายๆ Mirror Force แหละนะฮะ เออจะว่าไปอันนี้ก็ไม่มี Mirror Force นะเนี่ย Heater ฮะ monster ตัวนี้ถ้าถูกส่งจากนะครับจาก field นะลงสุสานนะครับ เลือก monster หนึ่งตัวนะที่มีพลังโจมตีพันห้าหรือต่ำกว่านะฮะ จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับ Soul Exchange ฮะเลือก monster หนึ่งตัวครับผมจากในสนามฝั่งตรงข้ามนะ จะมาเป็นวัตถุแทนบูชายัญ monster ฝั่งเราได้นะฮะ Spirit Reaper ฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Stay Lamp ฮะ ตัวนี้จะเรียกโทเค็นแกะมา สองตัวนะฮะ เพื่อที่จะน่าจะเอามาบูชายัญได้เป็นกรณีพิเศษอะไรพวกนี้นะครับผมเนาะ อันนี้ deck ของเขาไงนะ ไม่ใช่ deck ของเรานะ ถ้าเราจัดเองก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ดาบผนึกแห่งแสงนะครับผม The อ่า Distalos The Firestorm Monarch ฮะ monster ตัวนี้ถ้าถูกบูชายัญลงมาครับ ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบนะครับ จากของคู่ต่อสู้นะฮะ ถ้า monster อ่าถ้าทิ้งการ์ด ถ้าทิ้งการ์ดนั้นเป็น monster นะครับผมนะ สร้าง life point นะครับผมนะ ดาวนะครับต่อคูณหนึ่งร้อยนะฮะ ถ้าดาวเยอะก็โดนเยอะแหละประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของเสียงคำรามนะฮะ เสียงคำรามนี้ก็จะไม่สามารถ ฝั่งคู่ต่อสู้จะไม่สามารถโจมตีเรามาได้นะครับผมนะ Treeborn Frog ฮะ เมื่อไหร่ก็ตามที่การ์ดใบนี้นะอยู่ในสุสานแล้วฝั่งเราไม่มีการ์ดเวทมนต์กับดักที่หงายหน้าเลยนะครับ การ์ดนี้จะสามารถ Special Summon มาได้นะครับ เป็นกรณีพิเศษนะฮะ ก็เอาง่ายๆว่าไอ้ท่ายตัวนี้นะอยู่ในสุสานแล้วเราไม่มีเวทมนต์กับดักนะฮะคว่ำอยู่เลยนะไอ้ตัวนี้ก็อัญเชิญมาได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแล้วเราก็จะสามารถบูชายัญไอ้พวกเนี่ยไอ้พวก Monarch ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะรวมไปถึงตัวนี้ฮะ Zaborg the Thunder Monarch นะครับถ้า monster ตัวนี้ลงมาแบบบูชายัญนะฮะทำลาย monster หนึ่งตัวจากบน field นะฮะถ้ามอนถ้า monster ไม่มีนะฮะก็คือทำลายตัวเองนะฮะโอ้โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับ สี่สิบ ใบนะฮะ Recipe Deck ของเรา มาดูกันดีกว่าว่านะ เทพ Monarch ทั้งหลายแหล่นี่จะสามารถป่วนนะครับป่วนได้หรือเปล่านะ รอดูกันนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมเลยกันแล้ว let's go กันเลย
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ
มาตาแรกกันดีกว่าฮะ เจอกับจินโซนะ หรือว่าวิญญาณของไซโคช็อกเกอร์นะในอนิเมะนะครับผมเนาะเออ พูดไปนี่เราก็อยากเล่นไซโคช็อกเกอร์อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปนั่งดูอนิเมะก่อนแล้วกันนะว่าจะได้ เออ จะได้มาเล่นหรือเปล่านะ แต่ว่าโอ้โหโผล่มาก็ไม่ได้มีการ์ดดีเท่าไหร่นะ Devil Sanctuary ไปก่อนแล้วกันฮะ Special token มาก่อนนะ อ่า จากนั้นก็หมอบหนึ่งครับ และจบ turn ไปก่อน เฮ้ยมันเออมันก็เรียกได้นี่ใช่ไหม แต่ว่ายังไม่เรียกแล้วกันฮะ เรียกไปแล้วทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ อ่า Mystic Plasma ฮะ Plasma Zone อ่า แล้วก็ส่งมาเป็นครีเตอร์ฮะ เจ้าครีเตอร์ตีเหรออ่ะตี ตีมาก็ตีฮะ อ่ะ เออ มันก็โดน life point ของมันเองสิใช่ไหม เออ แตกไป หมอบหนึ่งฮะ มาขอเปิดการ์ด Metal นี่ Metal Reflect Slime ฮะ นี่เดี๋ยวเราจะเอามาบูชายัญนะ Draw เอามี Brain Control พอดีแฮะ เอาไงดีวะ เอา Brain Control เลยละกันเนาะ อย่างน้อยๆก็ทำลายฝั่งตรงข้ามไปก่อนฮะ นี่ ล้างสมองฮะ ลด life point แปดร้อย เอา monster มาหนึ่งตัว นี่ จากนั้นขอใช้เอฟเฟกต์ฮะ มา เอ้ย บูชายัญ บูชายัญโมนาดฮะ เป็นเทพแห่งน้ำโมนาด เอฟเฟกต์ของครีเตอร์ฮะ อ่า ของเราเดี๋ยว อ่ะ ใช้เอฟเฟกต์ของเราก่อนฮะ Morbius the Frost Monarch ฮะ ทำลายเวทมนต์กับดักสองใบ นี่ มา อ่า เป็นสเกตไฟแห่ง Doomsday ฮะ เอาโทเค็นมาตั้งป้องกันไว้ก่อน แต่ว่านี่ฮะ เอฟเฟกต์ของ Morbius ทำลาย เอฟเฟกต์ของ Creator search เป็น Spirit Reaper อ่า มาตีไปเลยละกันฮะ สองพันสี่ตีไป ไม่มีผลอะไรอยู่แล้วแหละนะ จบ turn ไปก่อนครับ มา มายังไงซีไซโคช็อกเกอร์ อ่า โอ้โห Lightning Vortex เอ๊ะ monster กู อ่าฝังแบบลวกๆ ลด life point แปดร้อย เอา โอ้โห Gross Gross the Emperor โอ้โห ตัวนี้มันลงมาแบบพิเศษได้ด้วยนะ สองพันเจ็ดฮะ เอือ เข้าเต็มๆเลยหมอบหนึ่งฮะ จบ turn Draw Spirit Reaper ฮะ อ่ะหมอบไปก่อนแล้วกัน มา เปิดการ์ดนี้เลยฮะ ดาบผนึกแห่งแสง โอ้ Spirit Reaper เหมือนกันนี่หว่า เปิด อ่ะ ขอใช้นี่เลยละกันฮะ Monster Reborn เอามอร์เบียสกลับมาได้ปะ มา เอากลับมาก่อน จากนั้นก็ตีฮะ ตีใส่ตัวนี้กันแล้วกันฮะ เออ แตกไปก่อน โอ้แต่ว่าฝั่งเรานี่พลัง พลังของเราจะต่ำกว่าฝั่งนู้นเยอะเลยนะ ฝั่งนู้นนี่สองพันเจ็ดเลยนะ พวกเทพของเราเทพโมนาด เทพโมนาดทั้งหลายแหล่นี่มันแค่สองพันสี่เองนะ เพราะฉะนั้นนี่ทำอะไรไม่ได้ฮะ อ่ะ อย่างน้อยๆก็ตีไปก่อนก็ได้วะ ตีไปก่อนฮะ ตีใส่ตัวที่ที่หมอบเนี่ยแหละ ก่อน จบ turn ฮะ มา ฝั่งโน้นมีอะไรเปล่า ฝั่งโน้นก็ยังไม่มีอะไรฮะ ตอนนี้เราอยากได้การ์ดแบบไซโคนอะไรพวกนี้ไปเลยอะแต่ไม่แต่ยังไม่มีฮะ เฮ้ยเราตีตียังไงก็ไม่ตายอยู่แล้วจบ turn ไปก่อนฮะ การ์ดไซโคนไม่กับการ์ดที่แบบว่า รีมูฟ มอนสเตอร์ตัวนั้นออกไปเลยอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าหมอบคว่ำหนึ่งฮะ จบ turn ดาบผนึกแห่งแสงเราไปแล้ว draw Soul Exchange เนาะ อ่ะหมอบหนึ่งก่อนแล้วกันฮะจบ turn เฮ้ยไอเทพทั้งหลายแหล่ของกูนี่ไปไหนเนี่ย เออเทพทั้งหลายแหล่ไปไหนวะอ้าวชุบชีวิตฮะ ชุบอะไรสไตล์นินจาเหรอ อืม สไตล์นินจาแฮะอ่ะเปิดการ์ดนี้ก่อนเลยละกันฮะ นี่อย่างน้อยๆก็ มาชุบชีวิตชุบชีวิตมาตั้งป้องกันฮะสไตล์นินจา ยังไงตีก็ไม่ได้อยู่แล้วไงเรานี้ใช้การ์ดเมื่อกี้ไปก่อนนะ ฝั่งโน้นมันก็ยังไม่ตีเรามานะฮะ แต่ว่า monster ของเรานี่ไปไหนหมดเนี่ยนะ มาอย่างน้อยๆเอามอร์เบียสตีก่อนเลยละกันฮะ ตีใส่ไอ้นี่ก่อนเลยละกันฮะเปิดการ์ดโอ้โหมิลฟอร์ส เอ๊ะ เออโอเค โอเค อย่างน้อยๆเราก็พอมีตัวกันกันไว้ก่อนนะตอนนี้ อ่ะคราวนี้ตีโอ้โหอามาเกดอน อามาเกดอนไนท์ ทำไมทิ้งจินโซลงสู่ศาลมาตีมาเจอมาชูมารอนฮะ เอฟเฟกต์ของมาชูมารอนฮะถ้าตีแล้ว flip มานะลดหนึ่งพันฮะ อ่ะตีต่อเปล่าตีใส่ Spirit Ripper อ่า ไม่มีอะไรอยู่แล้วจบ turn ฮะ draw โอ้โห คือเทพทั้งหลายแหล่ของเรานี่ไปไหนหมดเนี่ย อยากจะรู้จังเลย คือยังไม่มาฮะยังไม่มาอ่า ดรักดรักเกฟเฟอร์ ยังไงต่อ อ่ะไม่มีอะไรฮะจบ turn ไปก่อน draw Soul Exchange อีกแล้ว โอ้ยตอนนี้นี่คือมอนเอ๋ย เรานี่คือตัว ตัวไม่ดีหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะอ่ะดาร์กเกฟเฟอร์ฮะทิ้งหนึ่ง อะไรอ่ะ ทิ้ง แล้วจะสามารถ Special Summon ได้ใช่ไหมแต่ว่า monster ฝั่งนั้นเต็มมือไปหมดฮะ เลยทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ อ่ะอย่างน้อยๆหมอบครีเตอร์ไปก่อนแล้วกันนะฮะจังหวะนี้ จบ turn ฮะ โอ้โห ตอนนี้รออย่างเดียวคือรอเทพเนี่ยแหละไม่รู้เทพมันจะมาตอนไหนเนี่ยนะ เทพโมนาทั้งหลายแหละไอ้ฝั่งนู้นรู้สึกว่าทิ้งหนึ่งแล้วก็ ทิ้งหนึ่งมาแล้วก็แบบประมาณแบบว่าเอา monster ทิ้งเพิ่มอีกหนึ่งนะ อ่ามี เอาไอ้นี่ก็ได้วะเมตามาพอร์ตเนี่ยเอามาก่อน ขอรีอ่าเรียกว่าเอาการ์ด เอาการ์ดจากในมือบ้างนะ เรียกว่าอย่างไรดีล่ะ เปลี่ยนการ์ดในมือบ้างแล้วกัน มา ขอใส่อันนี้แล้วกันฮะ Excellent Force เอฟเฟกของมันครับ บูชายันตัวเองทำลาย monster หนึ่งตัว เอาเป็น เอาเป็นในตัวนี้ก่อนแล้วกันฮะ รู้สึกว่ามันน่าจะตัวรำคาญอยู่เหมือนกันนะ Dark Grepher ฮะ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ จบ turn ไปก่อนฮะ มา ยังไงซีหมอบตั้งคว่ำอีกหนึ่งฮะ โอ้ นึกว่ามันจะจบง่ายนะเนี่ย กลายเป็นว่าจบยากเฉยนะเนี่ย อ่า หมอบ Reactive Armor ไปก่อนฮะ อ่า หมอบ Metamorph หมอบ อ่า หมอบฮะ ไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าหมอบหมอบเยอะนี่คือโดน ไอ้พายุใหญ่ทำลายหมดนะไม่เอานะ มา ดูฮะ มายังไงซิ อ่า เป็นการ์ดอะไรเนี่ย Beginning of the End ฮะ เอา โอ้โห นั่นไงว่าแล้ว มันทำลายเวทฉันหมดเลย Armageddon Knight เอฟเฟกครับ อะไรเอ่ย Remove ไอเอา monster ถมลงสู่สารไปอีกตัวหนึ่ง อ่า Metamorph ฮะ มา แตกไปก่อนฮะ หมอบคว่ำอีกหนึ่งหมอบอีกหนึ่ง โอ้โห ทีนี้นี่เทพมาเพียบเลยนะเนี่ยทำไปเล่นไป อ่า ตอนนี้นี่เอาอะไรก่อนดีฮะ เอาเป็นนี้ก่อนไหมนะ มา ขอเป็นลุงทองนี่ก่อนเลยละกันฮะ มา ขอเอาเป็นตัวนี้ละกันฮะ มาชูมารอนละกัน นี่ ขอใช้เอฟเฟกของคูลัส The Light Monarch ฮะ ทำลาย monster นี่ อ่าทำลาย ทำลาย Spirit Reaper แล้วก็เอาเป็นตัว เอาเป็นตัวนี้ก็ได้ฮะ ทำลายสองตัวไปก่อน อ่ะ ฝั่งนู้นก็จะจั่วเพิ่ม อ่า ถ้าทำลายเสร็จก็ตีไม่ได้ใช่ไหม จบ turn ไปก่อนฮะ มา ฝั่งนู้นจะมีชุบชีวิตไม่น่ามีแล้วนะ Allure of Darkness จั่วสอง Remove Monster ทิ้งหนึ่งตัวฮะ ใช้อีกใบหนึ่งเฮ้ย ฝั่งนู้น deck out ก่อนปะเนี่ย อ่ะ Dimension Fusion โอ้ โอ้โห เดี๋ยว มา โอ้โห จินโซ Psycho Shocker แล้วก็จินโซรีจูเนอร์ ยังไง อย่าบอกว่าตี เอาตีคู่เฉย โอ้ย ตัวนู้นตี ไอตัวนู้นตีโดยตรงได้นี่หว่าฮะ มา draw ไซโคน ไม่น่ามี Mirror Force แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น มาขอใช้การ์ดนี้เลยละกันฮะ เป็น Cyborg the Thunder Monarch ฮะ เอา Spirit Reaper ออกไป เอฟเฟกครับ มาทำลาย monster หนึ่งตัว นี่เอา Psycho Shocker ไปเลยละกัน ไปซะไป เออ จากนั้นก็ตีไปเลยฮะ รู้สึกว่าไอ้ Psycho Shocker น้อยนี้มันจะไม่ตายจากการต่อสู้ด้วยมั้งนะ นี่โดนไปก่อนเลยนี่ตั้งโจมตีดีนักฮะ มาจากนั้นอ๋อแตกฮะ เอฟเฟกต์จินโซลิจูเนอร์อ๋อ พอตายแล้วเอาจินโซมาได้แบบพิเศษใช่ไหม อ่ะตีใส่อาร์มาเกดดอนไนท์ก็ได้ฮะ เออแตกไปก่อน ฝั่งนู้นเด็กจะเอาก่อนปะเนี่ยฮะ มาเดี๋ยวเราจะมีอีกใบหนึ่งฮะเดี๋ยวขอ หมอบหนึ่งครับ หมอบคว่ำหนึ่งจบ turn อ้าว Psycho Shocker แตก Psycho Shocker แตกเฉยแตกเฉยอะไรวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเอาพี่กบของเราลงสนามไปก่อนฮะ จากนั้นก็ตี ตีใส่ตัวตั้งรับทั้งหลายแหล่เนี่ยแหละ อืม มาตีใส่ไปอีก เป็นการอะไรอ๋อโอ้ Psycho Shocker น้อยมาอีกแล้ว อ่ะ Psycho Shocker อีกตัวหนึ่งมาอ่า จบ turn ฮะ มาฝั่งนู้นมีการ์ดอะไรเปล่า จั่วมาฮะ อ๋อ เออทำลาย monster หนึ่งตัว มันโจมตีอ้าว อ๋อไม่ใช้ F อ๋อลืมไปว่า Metamorph มาในนี่ฮะ โอ้ถ้าใช้ Metamorph ปุ๊บนี่คือการ์ดหมดมือไงอ่ะ Treeborn Frog ฮะ เอฟเฟกของ Treeborn Frog ฮะถ้าไม่มีเวทมนต์กับดักนะ ฝั่งเราฮะจะลงมาได้แบบพิเศษนะ แล้วเราก็จะใช้นี่เลยฮะ Cryus the Shadow Monarch ไม่เป็นไงล่ะ มาเอฟเฟกของเราครับ รีมูฟการ์ดหนึ่งใบ เอาไอเนี่ยแหละไปก็ได้ปะ เปิดการ์ดลายสไตล์นินจา รีมูฟ monster สองตัวตัวเองยังอยู่ต่อเหรอ หรือว่ายังไง อ้าว อ้าวไม่มีอะไรนี่หว่า ไม่มีอะไรนี่หว่าแต่ว่า Metamorph ตั้งโจมตีเหรอแตกไปซะปะ เออเรียบร้อยโอ้โห ตาแรกนี่ก็ยื้อสนานเชียนะอือหือ นี่ฮะ จบไปนะตาแรกฮะนี่โอ้โห โหยื้อนะยื้อนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะเนี่ยป้าเดี๋ยวไปดูอีก turn กันดีกว่าฮะ
ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของนะฮะอีกตาหนึ่งนะฮะก็ ก็เดี๋ยวใครที่แบบว่านะอยากจะได้ deck partner มาใช้อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเหมือนประมาณแบบทำเนื้อเรื่อง story ให้มันขึ้นเป็นรูปหัวใจเนี่ยนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถเอา deck ของเขานะ มาใช้ได้นะครับผมเนาะซึ่งดิซ่าที่เราไปปล้น deck เข้ามานี่ก็รู้สึกว่าอยู่ไหนอะโอรามั้ง ไออยู่โอบิลิกส์ มั้งนะ นี่อ่านี่นี่ดิซ่านะฮะ รู้สึกว่า deck น่าจะเป็นเลเวลประมาณเลเวลแปดเลเวลเก้านะ แล้วก็จะมีเนี่ยอีกคนนึงนะมาชา มาชานี้น่าจะเล่น deck ไอ้นี่นะฮะ deck ของ อะไรนะ ไอ้ monster level อ่ะเออผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ มาก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะสำหรับในส่วนของการเอา deck มานะฮะ หรือถ้าจะเปิดหาก็เปิดได้นะพูดถึงนะฮะ แต่ทางที่ดีคือก็ทำ quest ทำทำ quest แล้วก็ไปปล้นเอาละกันเปิดการ์ดก็ได้นะ ก็เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ อะไรประมาณนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่ที่เล่นเกมนี้นะฮะ มาเจอศาสตราจารย์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละผมจำชื่อไม่ได้นะ มาหมอบคว่ำไปก่อนฮะจบ turn มีมออ่า มีเทพมาอยู่นะหนึ่งตัวนะฮะโมนาดอ่าไกอาพาวเวอร์ฮะ เอา monster อ่า monster ธาตุดินจะเพิ่มพลังโจมตีนะฮะ อีกห้าร้อยอ่าตีมา เออ เอฟเฟกของครีเตอร์ฮะ เลือก monster หนึ่งตัวนะฮะ ขึ้นมือได้เอาเป็น เอาเป็นน้องกบแล้วกันเนาะโยมิกาเอล มา หมอบสองครับ จบ turn draw อืม เอาไงเดีย ฮะทำลายไปก่อนเลยละกันฮะ การ์ดมันเยอะซะเหลือเกินแล้วก็ฮะ มาไอตัวนี้พลังโจมตีเท่าไหร่แปดร้อยเองเหรอฮะ มาขอ ชุบชีวิตก่อนละกันฮะ นี่เอาครีเตอร์มา เอาครีเตอร์มาตั้งโจมตีนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวขอส่งน้องกบของเราฮะ ไปตั้งรับก่อน มาเอาครีเตอร์ไปตบก่อนละกันสองร้อยฮะ เออโดนไปก่อนฮะศาสตราจารย์ฮะ นี่จบ turn ครับ มา ยังไงซิจั่วครับ มาส่งอะไรมาหมอบคว่ำหนึ่ง หมอบอีกหนึ่ง จบ turn ฮะ draw มาขอเรียกเทพเลยละกันฮะ คูลัส the Light Monarch บูชายัญ monster หนึ่งตัว เอาเป็นครีเตอร์ก็ได้วะ มา เอฟเฟกของครีเตอร์ฮะ แล้วก็เอฟเฟกของคูลัสทำงาน มาทำลายสองใบก่อน ทำลายสองใบนี้ก็จะโจมตีไม่ได้เนาะถูกไหม นี่ฮะคูลัสเออแตกคู่ฮะ เพราะไซโครนเหรอ มาเอาเป็น เอาเป็นเมตามาพอร์ตก็ได้เนาะ นี่ฮะ มา จากนั้นก็ตีไม่ได้จบ turn ไปก่อนฮะ มายังไงดีศาสตราจารย์ หมอบ หมอบความตั้งรับ หมอบอีกสองฮะ จบ turn draw monster อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ ตีไปก่อนแล้วกันฮะ ไปตีไป มีอะไรเปล่า โอ้ Giant Rat effect ฮะ สเปรย์เพื่อนมา อ่า สองพันสี่ เอ้ยพันสี่ฮะ มา จากนั้นก็ขอ ขอจบ turn ก่อนแล้วกันฮะ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ ทำได้เนาะ แต่ยังไม่อยากทำแล้วกันฮะ จั่วมา ทำไม บูชายันส่งเป็นอะไร ทอยเอ็มเพอเรอร์ อ่ะ ตีใส่ ตีใส่โยมิกาเอลฮะ เอฟเฟกต์ทอยเอ็มเพอเรอร์ จั่วการ์ดกับดักมาหนึ่ง จบ turn ไม่ใช้เหรอ มา โยมิกาเอลฮะ เอฟเฟกต์คือ นะ ถ้ามีมีเวทมนต์กับดักอยู่บนสนามเรานะฮะ ก็จะสามารถสเปรย์ตัวเองมาได้เป็นกรณีพิเศษ มา ขอลงเลยละกันฮะ Morbius the Frost นะฮะ นี่ โมนาด เอฟเฟกต์ครับทำงาน ทำลายเวทมนต์กับดักสองใบ ไป ไปซะไป อ่ะ เปิดการ์ดไว้ก่อนแท็บโพ <laughs> ทำลาย ลงมาเสร็จทำลายฮะ เออ แท็บโพฮะ เออ แตกคู่ไปซะ อดไวสปินรูนเหรอ ไว้บึ้มแน่เลยเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย ฮะ มา ทอยเอ็มเพลเลอร์ ไปซะไป อยู่มานานแล้ว ลดไปก่อนหนึ่งร้อยฮะ ฝั่งนู้น เออ แตกไป จบ turn ฮะ น่าจะเป็น deck ไอ้นี่นะฮะ deck ตุ๊กตาทหารเนาะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับ deck ทอยนะฮะ อ่ะหมอบสองแฮะ กับดักอีกแล้วสิ draw มาสีบนฟร็อกฮะ มาอีกแล้ว มาตั้งรับก่อน รู้สึกว่า การ์ดนั้นก็น่าจะเป็น การ์ดนั้นน่าจะเป็นกับดักแหละนะฮะ คือลงสนามมาปุ๊บก็คือแตกแน่นอนนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ เราก็ส่งเทพไปตายอีกรอบนึงฮะ มา เราก็ขยันส่งเทพไปตายฮะนี่ อ่ะ Giant Monarch ฮะ แกรนมาร์กเดอะร็อกโมนาดฮะ นะทำลายนี่ก็ได้ฮะ นี่พอยังไง โอ้ อ่ะ ลด life point เอ้ยลดพลังโจมตีครึ่งหนึ่งฮะ อ่ะ เอา นึกว่าไอ้นี่ มาพันสองตีไปก่อน โอ้นึกว่าจะเป็นการ์ดไอ้นั่นนะเนี่ย การ์ดไอ้ ไอ้เมื่อกี้นะฮะ เพราะว่าเห็นเอาขึ้นมืออยู่นะ มา เออ สองพันสี่ฮะ จบ turn มา ก็ยังถือว่าได้เปรียบเล็กน้อยอยู่นะ ยังไม่ต้องอะไรเยอะอ่ะหมอบกับดักอีกแล้ว จบ turn ฮะ draw มา น้องกบของเราก็จะมาแบบเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะฮะ มา เอามาตั้งรับก่อนแล้วกัน ถ้าไม่มีเวทมนต์กับดักลงเอ่อบนสนามเรานะฮะ ก็คือมาได้เรื่อยๆแหละมา Mirror Force มีปะเนี่ยฮะสองพันสี่ตีไปก่อน เออ ก็น่าจะจบแล้วแหละใช่ไหมเนี่ย จบแล้วแหละฮะ เรียบร้อย นี่ก็ โอเคฮะสำหรับนะ ในส่วนของ monster หกธาตุนะฮะ โมนาดทั้งหลายแหล่ละนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมเนาะ ก็ถือว่าเป็น deck deck หนึ่งนะที่อยากเอามาลองเล่นเฉยๆแหละนะฮะ ไม่มีอะไรเลยละกันนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเนาะ อยากดู deck ไหนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้แล้วกันนะ ถ้าเป็นในภาคในส่วนของ Tag Force นะฮะ แต่ถ้าเป็นพวก Master Duel อะไรพวกนี้ก็คือเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้มีเล่นนะครับผมยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะ เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ